ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมด การแข่งขันนะครับ เสียงดังไป มาเอาปกติก่อน อันนี้อะไรเนี่ย โอเค เอาอันนี้ มา รอบแรก แข่งกับใครเนี่ย อยู่ระหว่าง โอเค ตัดไปตอนอัพเสร็จเลยเผื่อผมคิดก่อนอัพอะไรดี อ่ะ ผมอัพอย่างเงี้ย โอเค let's go นักดาบมาก่อนเลย อันเนี้ย อุ้ย มีกำแพงอย่างนี้ด้วย ที่มันก็เร็วนะเนี่ย โอเค งั้นผมขอพังนี้ก่อน ตู่ไปหนึ่งดอก ดอกที่สอง โอ้ย คงนานเลย ตัดไปตอนได้กองทัพเลยก็แล้วกัน ป้อมจะพังแล้ว อุ้ย มีการบอกด้วย อุ้ย ทีมมันสเปียต้าอันใหม่วะ อุ้ย ไม่ จอมเวทผม เกือบสมอเล่ โอ้โกงเกิน อันนี้เรียกว่าโกงไหม ไม่รู้ กลับป้อมเว้ย กันก่อน โอ้สเปียต้ามาเพียบเลยคุณผู้ชม โอ้ my god คุณผู้ชมหนีครับ หนีสิครับรออะไร นี่แหละถึงเรียกว่ากองทัพนะครับ บุกเลย โอ้โห ทีมมันมีเวทแล้ว วิยาออชูดอนไฟอยู่นะ นั่น เฮ้ย ตายไปแล้วคนหนึ่งเห็นไหม ออชูดอนไฟอยู่ทำไม บุยยักษ์ โอ้ my god ยักษ์ แต่ผมคงรอดอ่ะ โอ้ my god เสียงเกมดังไปหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ง่ายเลยว่าผมมีจอมเวท ไม่ต้องเศษอะไร ก็แค่รอนะครับ เอ้ย กลับก่อน โอเค แล้วก็บุกต่อ Why am sky ดูหญิงโอ้ยอ่านไม่ทัน ซับมันก็ไปเร็ว เย่ ไม่เย่เลย อ่ะ คนต่อไป มาดี ครั้งนี้อัพได้น้อยแฮะ ครั้งนี้ผมจะเน้นดาบก็แล้วกัน แล้วก็ธนู Let's go โอ้ย แย่แล้ว ทีนี้ง่ายแล้ว โอ้ ยังจะมีนักธนูมาอีก อุ้ย มา ครั้งนี้ผมได้เงินเร็วนะเว้ย กระโดดทวิง one hit kill กลับก่อน เตรียมหลักไว้ก่อน โอ้ นักดาบเพียบ โอเค เตรียมตัวไว้ อุ้ย มาอีกแล้วเหรอ ยังไม่จบอีก โอ้ย เงินไม่พอ อ้าว อัพแพ็กก่อน อัพแพ็ก โคตรอัพแพ็กเลย โอ้ อัพแพ็กจริง อ้าว ยังไม่ได้ทำ แค่2 นาทีเอง เย่ ได้กล่องมาแล้วด้วย แล้วก็ได้โฆษณา อ่ะ คนต่อไปเลย speedrun นักแร่มาก่อน แล้วก็อันนี้ เอาสเปียต้า อ่ะ อัพได้ด้วย แล้วก็ปลดล็อกรางวัลพิเศษอะไรเนี่ย เริ่มเลย โอ้ คุณผู้ชมเงินผมโคตรเยอะ เฮ้ย ไม่ต้องเอานักขุดแร่หรอก สเปียต้าเยอะๆเลย 8 ตัว มันจะสู้ไหวไหม แล้วก็นักธนูเยอะๆ อ้าว ทองหมด โอ้ my god ยักษ์ โอเค ผมไม่ใช้ตัวช่วย ผมไม่โกงบอทครับ ไม่โกงบอท เดี๋ยวบอทจะหัวร้อน ไม่รู้เป็นบอทหรือเปล่า โอ้ ยักษ์มาก่อนเลยเหรอ ตัดไปตอนเศษ พวกสเปียต้าพวกนักดาบเสร็จเลย โอ้ ไม่นะยักษ์ ไม่นะ ตัวปัญหานี่แหละ ยักษ์ เลือดเยอะ เอามัน สม อ๋อชื่อดันไฟอยู่อีกแล้วเหรอ น่ะ อุ้ย กลับไปฮิวเลือดก่อน ตัดไปตอนเศษนักธนูเสร็จเลย ไม่นะ ยักษ์มาอีกตัวละ งั้นผมจะรีบจบเลย ไม่ต้องรอนักธนูหรอก เดี๋ยวนักธนูจะมาเอง Let's go ตูม ตูม ไหวไหมเนี่ย ตอนนี้ยัง 50/50 อยู่นะเนี่ย ค่า 50/50 เนี่ย ค่า 50 อันนั้นลดเนี่ย แปลว่ามีตัวผมตาย แล้วก็จะตายตัวหนึ่งแล้วด้วย ออชูดอนไฟอยู่แน่นอน สู้ไม่ได้หรอก กำลังเสริมมาก็ ยังสู้ได้อะ ตัดไปตอนสู้เสร็จเลย โอ้ my god โอเค เหลือคนสุดท้าย มา คุณจะได้ รับทองทุกๆ60 วิ รู้แล้ว มาดี โหดนะเว้ย อ่ะ อัพยักษ์บ้าง เผื่อผมได้ใช้ ครั้งนี้ผมจะใช้ยักษ์บ้าง ผมไม่เคยใช้ยักษ์เลย ว่าเคยวะ ไม่รู้ ก็นักดาบ โอ้ เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบเว้ย ตูม เปิดก่อนได้เปรียบ ไม่นะ ตานี้ผมจะแพ้ โอ้โน ทำไงดีอ่ะ ทุบพื้นก่อน จืด ตานี้ผมจะแพ้จริงนะเนี่ย ไม่ โอเค ขอบคุณ ได้ทองฟรีเว้ย เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดยักษ์ก่อนได้เปรียบ โธ่ เปิดกล่องก็ได้วะ แพ้ อย่างน้อยก็ได้สกิน อ้าว ผมมีแล้วเนี่ย โอ้ ผมจะไม่ใช้ยักษ์อีก ผมจะไม่ใช้ยักษ์อีกต่อไป กับคลิปนี้ มีเท่านี้แหละ สิ่ง